กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมบูมจักรเพชรนะครับวันนี้เดินทางกันมาที่ปากซอยวัดประดู่ฉิมพีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีอาเฮียท่านหนึ่งอยู่ตรงบริเวณตลาดเนี่ยแหละเรียกผมมาเช่าพระนะครับยังไม่เห็นพระว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าจากที่คุยก็มีประวัติที่น่าสนใจเพราะว่าเฮียคนนี้ทันท่านนะครับทันหลวงปู่โต๊ะท่าน
นี้เราก็เป็นศิษย์หลวงพ่อจนกับหลวงพ่อแพร
เฮียเป็นศิษย์พ่อจวนกับพ่อแพรก่อน
ครับทีนี้ก็ไปเจอหลวงพ่อจนให้พระองค์นี้หายากน่าสนใจมากๆก็เลยขอถวายตัวเป็นศิษย์แล้วผมวิ่งอยู่ลพบุรีหลายปีหลายสิบปี
ครับ
ก็เลยมีอะไรช่วยเหลือท่านกฐิน5 รอบอ่ะ
อ่าฮะ
เนื้อเงินเนี่ยใครสร้างรู้ไหม
ใช่
ผมสร้าง
เอาจริงเหรอ
1,000 องค์
อ๋อนี่ผมวันนี้ผมมาเจอคนสร้างเหรียญ5รอบหลวงพ่อจวนเนื้อเงินที่ต่อโค้ดที่ผมเคยบอกในช่อง YouTube ไลฟ์สดว่าเคยแรงไปถึงองค์ละ10,000 กว่าบาทสร้างเลยเหรอ
แล้วรุ่นนี้ฟันกันไม่เข้า
ฟันไม่เข้า
แล้วเสร็จแล้วเขาทำ20 บาทผมไอ้มึงทำ20 บาทมึงเอาไปองค์
อืม
แล้วอยู่พิษโลกมันก็ซื้อปลาช่อนมาเสร็จบอกเฮ้ยมึงมาทำอะไรวะบอกมันจะฟันบอกไอ้บ้ามึงจะลองละผมก็เคยทำหลวงพ่อถามจริงๆหลวงพ่อของลองได้ไหมท่านก็ยิ้มยิ้ม
ฟันเลย หลวงพ่อของหลวงพ่อลองได้ไหมหลวงพ่อจวน
ท่านก็จะยิ้มยิ้มไม่เอานะไว้ป้องกันตัว
เอาไปป้องกันตัวไม่เอาไม่ลอง
เสร็จแล้วเขาจะลองผมทำไงอ่ะก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาอีกคนเคยบวชให้เขาลงมาสวดหน่อยเพื่อนจะลองนะมันเป็นเซลล์ด้วยกันแต่ไม่สนิทอ่ะ
อืม ครับ
ผมพ่ออย่าเพิ่งไปไหนผมบอกผมเอาเขียงมาลองปุ๊บ7-8 คนก็ยืนล้อมอ่ะถ้าขาดนี่ปลาช่อนขาดนี่ตัวใครตัวมัน ทีนี้ 7-8 คนก็ง้างมีดอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อืม
ง้างปุ๊บสับโป๊ะทุกคนหันแล้วก็จ้องสับป้งมันเด้งวะ
ไม่เข้าเลย
ปั๊บไม่เป็นไรทีนี้ไอ้คนขับก็อยู่ข้างๆผมก็หยิบปลามาบีบปากปั๊บผมเอาเหรียญลองเอาเหรียญออกปุ๊บถ้ามายกปังตอขึ้นมาแค่นี้ปักสองท่อน
เอาเหรียญออก เอาเหรียญออกเอาเหรียญออก เล่นพระมาเนี่ยฟังมาเยอะมากที่เรื่องเกี่ยวกับเหนียวไม่เหนียวส่วนใหญ่ก็ลองด้วยปลาช่อนเนี่ยแหละองค์ไหนที่เหนียวจริงเนี่ยก็จะอย่างที่เฮียบอกอันนี้คือเรื่องเล่าแต่ถามว่าสมัยก่อนเขาลองกันจริงไหมนักเลงยุคเก่าหรือชอบพระเหนียวเหนียวลองจริงทุกองค์พูดตรงๆ
แล้วผมก็บอกหลวงปู่ผมอยากจะขอเป็นถวายศิษย์แล้วก็จะช่วยมีอะไรผมช่วยได้ช่วย
ถามว่าเฮียตัวจริงไหม อืม
รุ่นนั้นเหรียญทองแดงนี่ทำไว้10,000 เหรียญ
อ๋อทองแดงทำไว้10,000 เหรียญเหรียญพ่อจวนนะ5 รอบนะ
ครับเหรียญเงินในยุคนั้น 1,000 เหรียญ
เงิน1,000 เหรียญ แสดงว่าผมก็ผ่านมือมา3เหรียญแล้วที่เฮียสร้าง 3-4 เหรียญแล้วเดี๋ยวขอเกริ่นเรื่องก่อนนะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เฮียก็เคยเจอนี่มาเจิมร้านให้
นิมนต์มาก็หลวงปู่หลวงมาทำบุญที่บ้านนี่
มาที่นี่เหรอ มาทำบุญที่บ้านนะครับนี่คือรูปถ่ายของหลวงพ่อทองอยู่
ก็หลวงปู่โต๊ะก่อนตายก็สั่งไว้ไอ้ตี
หลวงปู่โต๊ะก่อนตายสั่งไว้
ถ้ากูตายนี่มึงไม่ต้องไปหาใครนะมึงชอบไปหาไอ้อยู่
หาเรียกไอ้อยู่เลย หลวงปู่โต๊ะสั่งเสียไว้กับเฮียก่อนตายเพราะว่านี่เฮียอยู่หน้าวัดเจอกันบ่อยมากแล้วก็บอกว่าให้ไปหาหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์จำผมไว้เลยว่าอีกไม่เกิน3 ปีพระหลวงพ่อทองอยู่ขึ้นอีกเท่าหนึ่งเชื่อผม
คือเขาจะซีกันคู่นี้เขาซีถ้าใครนิมนต์หลวงปู่โต๊ะปุ๊บหลวงปู่โต๊ะจะต้องบอกให้
ไปนิมนต์หลวงพ่อทองอยู่
มึงไปหาอยู่ไปนิมนต์ไว้
อืม
ผมว่างๆผมสนุกนึกยังไงเขามาหาหลวงปู่โต๊ะมา
ครับ
วันนั้นแกก็มาเจิมบ้านให้ใช่ไหมแกขึ้นไม่ได้95แกขึ้นไม่ได้ให้เจ้าคุณวิโรจน์ขึ้นแบบพอลงมาเสร็จเจ้าคุณวิโรจน์หลวงปู่กลับวัดเราก็ไม่รู้เรื่องวะเฮ้ยกูไม่กลับนะ
นี่ ใครพูด
หลวงปู่โต๊ะ
พูดเลยเหรอ
กูไม่กลับนะกูจะอยู่บ้านนี้ใครมาหากูที่บ้านนี้ แล้วแกก็เดินไปชั้น3ตอนนั้นผมมีอยู่ริมถนนไง
เฮ้ยจริงจังนะเนี่ย
ขึ้นมาอยู่ชั้น3เลย
พูดแล้วขนลุกโปรดใช้วิจารณญาณนะตอนนั้นมาทำอะไรมา
แกขึ้นไปนั่งเลย แล้วผมก็ มาเปิดบ้านเปิดร้านเนี่ยส
เปิดบ้านเปิดร้าน เอาง่ายๆนะ
สุภโชคนี่ไง
เฮียเล่าเหตุการณ์ตอนเปิดร้านให้ฟังนี่นะครับ รูปยืนยันมีชัดเจนนะดูไว้เลยนี่คือเฮียเสื้อขาวเนาะ
เราก็ไม่รู้นะว่าแกก็โยนปิดตาของเราองค์สององค์แถวนี้ได้หมดใครขึ้นไปนั่งอยู่แกโยน
สมัยก่อนแจกเลย
พระแกไม่มีการขายใครแล้วแต่บุญใครบุญมัน
อ๋อแล้วแต่จังหวะวาสนาด้วย
สำหรับนิสัยหลวงปู่โต๊ะนี่มึงกล้าขอกูกล้าให้ครั้ง
ดั้งเดิมเฮียเจอหลวงปู่โต๊ะที่วัดหลวงพ่อแพรก่อน
ตอนที่มีการปลุกเสกทุกๆครั้งหลวงพ่อแปรจะต้องนิมนต์หลวงปู่โต๊ะมาเป็นพระประธานในพิธี
ในพิธีปลุกเสก
หลวงพ่อแพรเจ้าขาหลวงพ่อแพรเจ้าขาหลวงปู่โต๊ะมาแล้วเจ้าข้าไอ้ก็เดินนั่นออกมาได้มาเสร็จหลวงปู่โต๊ะลงจากรถหลวงพ่อแพรกลับที่ไหนมา
หลวงพ่อแพรให้ความเคารพหลวงปู่โต๊ะก็ต้องเรียกว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่
กลับเท้าเลยมันเล็กๆ
เราต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อแพรบอกพูดเลยอันนี้เฮียอยู่ในเหตุการณ์เลยป่ะ
อ้าวก็ตลอด
ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ยืนอยู่ก็อยู่
โอเค อันนี้เฮียยืนอยู่ตรงนั้นเลยหลวงพ่อแพรถูกหลวงปู่โต๊ะถามว่าเอากี่คืนหลวงพ่อแพรบอกว่าแค่สว่างอ่ะปลุกเสกจนสว่างอ่ะแค่นี้ก็เหลือกินแล้วสำหรับหลวงปู่
สำหรับหลวงปู่นะแค่สว่างก็เหลือกิน
แต่จริงๆผมฟังจากหลายๆท่านที่ทันหลวงปู่โต๊ะและก็หลายๆท่านที่เป็นอาจจะไม่ใช่ลูกศิษย์หรอกอาจจะไปร่วมปลุกเสกร่วมกันหรืออะไรต่างๆหลายๆหลวงพ่อที่เคยเจอจากกับส่วนตัว
ขัง ครับ
ก็บอกแบบเดียวกันเลยว่าปู่โต๊ะเนี่ยคือนั่งปุ๊บจิตไปแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอง
ไปละนั่งปุ๊บหลับ
ภาวนาพุทโธเนี่ยแหละแต่วาระจิตท่านสูงมากเมตตาสุดๆ
จังนะงง เราขนาดหลวงพ่อสดเนี่ยผมถามว่างๆหลวงปู่ถามจริงๆ
หลวงพ่อสดนี่ตอนนั้นเฮียอายุเท่าไหร่
ผมเคยไปรับจากมือองค์แรก
เฮีย
25 บาท
25 บาทเนี่ยตรง
2499
2499ตรง
2500
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณป.4 จบป .4 ฮะ
ออกหน้าได้ไหมเนี่ย ออกหน้าได้ไหม
ได้ไม่ว่ากัน
ออกหน้าก็ถ่ายมาใครเจอก็อย่าลืมทักทายนี่ศิษย์หลวงปู่โต๊ะกับศิษย์หลวงพ่อสดตัวจริงนะคือเอาง่ายๆวันนี้พูดตรงๆนะแค่มาฟังประวัติ
เพราะว่า เรา มาเปิดเผยทุกอย่างที่ความดีทุกอย่าง
ความจริงทุกวันนี้เกจิอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเกจิที่มรณภาพไปแล้วถามว่าคนที่ทันเขาต้องรู้อะไรและเห็นอะไรมากกว่าที่เราเจอแน่นอนเชื่อเพราะหลายๆคนที่ดูอยู่ในคลิปนี้จำไว้เลยนะผมเชื่อว่า 80% ไม่ทันหลวงปู่โต๊ะ แน่นอนวันนี้ได้มาฟังบางคนแขวนพระหลวงปู่โต๊ะหาซื้อขายพระหลวงปู่โต๊ะนับถือหลวงปู่โต๊ะวันนี้ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มานั่งฟังและอยากให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย
ยืนยันแล้วก็แล้วให้นับถือท่านจริงๆเพราะว่าท่านชีวิตท่านไม่อยากได้อะไรแต่ท่านจะช่วยแม้แต่ป้ายที่วัดใช่ไหมเขียนไหมไม่แสวงหาความทุกข์บนผู้อื่น
อืม ครับ ครับ ไม่แสวงหาความทุกข์บนผู้อื่น
บนความสุขผู้อื่นปรารถนาผู้อื่นพ้นทุกข์
บนความสุขผู้อื่น
แล้วเสร็จแล้วก็เลยว่างๆหลวงปู่ถามจริงๆอ่ะซีหลวงปู่มีใครมั่ง
นี่จะถามเลยกับปากเลย
อ้าวผมก็ชอบทะลึ่งเราชอบทะลึ่งตึงตังหลวงปู่ถามจริงๆหลวงปู่มีซีใครมั่ง
อืม
ของหลวงปู่อ่ะซีมีกี่คน
อืม ครับ
รุ่นกูเหรอมีสี่ฐานเสือ
สี่ทหารเสือ
ให้ถ่ายใครมั่ง
ให้ผมทายนะต้องมีปู่โต๊ะแน่นะหนึ่งนะ
ปู่โต๊ะหนึ่ง
วัดพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์อีกองค์หนึ่งก็น่าจะเป็นพ่อสด
ใช่ พอสดนี่
สามแล้วพ่อเสงวัดกัลยา
ไม่ใช่องค์แรกแกพูดเลยผมงงไอ้สดอะมันสิงโตคำรามนะกูว่าเสือซ่อนเล็บ
อ๋อ นี่หลวงปู่พูดเลยหลวงปู่ก็เลยเริ่มทำพระหลังจากนั้นที่แบบว่าเริ่มทำจริงจริงจัง
ครับ แล้วต่อไปท่านก็ทำเนื้อผงปิดตาไปที่เชียงใหม่อำเภอฝางนี่ท่านสร้างวัดไว้วัดท่านก็แจก
วัดศพฝางเหรอ
ครับถ้าไปเก็บที่เชียงใหม่
ก็คือพระของหลวงปู่เนี่ยผงวิเศษต่างๆด้วยถามว่าท่านก็เอาพระผงของวัดพับเนี่ยที่เป็น
ยังมีได้เยอะ วัดพับกับสมเด็จที่ท่านได้มา
พญาไก่ เถื่อนทางค้าขายเนี่ย
ครับ
อ่ะถ้าเราลองนึกย้อนกันดูว่าพระของหลวงปู่โต๊ะหลายๆคนแขวนลองนึกดีๆผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับ1โชคลาภ2ค้าขายปีที่แล้วราคาหลวงปู่โต๊ะเศรษฐกิจแย่มากเลยพระราคาสวนขึ้นมาอย่างนี้เลยเพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าคนเอาไปแขวนแล้วค้าขายดี อย่างน้อยก็ช่วยมีสภาพจิตใจที่ดีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆโชคลาภเมตตาค้าขายโภคทรัพย์
นี่อย่างผมมาเนี่ยผมจบ 6นะผมจบ6มาค้าขายเล็กๆน้อยๆมีปัญญาให้ลูกจบปริญญาตรี3คนหลวงปู่บอกหลวงปู่ต่อไปผมทำอย่างนี้ดีไหมครับหลวงปู่ต่อไปมึงรวย
ก็รอดได้ ไปเจอหลวงปู่ทิมตอนนั้นท่านพูดน้อย
ท่านไม่แทบจะไม่พูดเลยอ่ะ
แทบจะไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยวะนะขนาดเขาเพื่อนเพื่อนอยากจะได้ชุดหนึ่งหลวงปู่เพื่อนอยากได้ชุดนะมันอยากได้ให้มันมาเอาเอง
สุดท้ายได้อะไรมาอันเดียวประหลัดขิกตัวเดียว
ได้ประหลัดแล้วก็ลูกอมก็มาสร้างชินบัญชร
เคยผ่านมือชินบัญชรกี่องค์
3ชินบัญชร3แล้วก็มีไอ้สังกัจจายแล้วก็มีขุนแผนนะพวกภัยกุมารเล็กใหญ่ แล้วก็เหรียญเจริญพร3เหรียญ
ตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าลูกกี่คน3คน
ลูก3คน
อยากเช่าไว้อย่างละหนึ่ง ยังไงวันนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณเฮียที่แบ่งพระให้บางส่วนนะครับเป็นพระหลวงปู่โต๊ะวันนี้ได้นั่งฟังประวัติหลวงปู่โต๊ะที่ไปเจอณตอนที่ท่านทันแล้วก็มาเจิมบ้านให้ประวัติอีกหลายๆอย่างที่ผมได้พูดคุยกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะพากันทุกท่านไปไหว้หลวงปู่โต๊ะต่อนะครับที่ศาลาเพราะว่าเดี๋ยวขับรถเข้าไปอีกนิดเดียวก็คงถึงแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ นิดเดียวเข้าไปสุด
เข้าไปสุดทาง
ประมาณ 100 เมตร
ใช่แต่ว่าทางวัดทางเข้าวัดแคบหน่อยบางท่านอาจจะเดินทางไม่สะดวกก็จะพูดไงบางทีแบ่งกัน
แต่มันสับบีกกันอยู่แล้ว
สับหลีกกันอยู่แล้วในทาง
ทางนี้สับบีกกันรู้กันอยู่ทางนี้สบายมาไหว้หลวงปู่นี่สบาย
ครับ ใช่ใช่ ได้ยังไงเข้าไปสวดคาถาแก้วสารพัดนึกกันครับ ถ้าเราพามาชมในบริเวณวัดนะครับก็จะเป็นบล็อกต่างๆนะครับตัวโค้ดถ้าท่านใดที่เดินทางมาก็สามารถมาศึกษานะครับมาลองดูก็เราจะสังเกตได้เลยว่าจะเป็นของที่ระลึกต่างๆนะครับที่หลวงปู่ท่านได้ใช้นะครับ ในอดีตนะครับ น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตรงพี่
ชื่อตรง
ครับ
ตะเกียผมไหว้หลวงปู่อยู่แล้วก็ไปนวดหลวงปู่นวดรูปปั้นหลวงปู่โดยปกติแล้วเราก็ไม่เคยเจอเราไปไหว้วัดต่างๆก็ไม่มีแบบน้องไม่ทันหลวงปู่แน่นอนสอบถามไปตะกี้น้องเรียนที่วัดประดู่ฉิมพีก็เป็นอิริยาบถหนึ่งที่แปลกสำหรับเด็กวัยรุ่นยุคใหม่แขวนพระอะไรอยู่ตอนนี้
หลวงปู่โต๊ะปิดตาปลดหนี้ครับแล้วก็
ปลดหนี้เลยเหรออันนี้รุ่นทันท่านไหมปลดหนี้เนี่ย
สมเด็จ ไม่ทันครับพอดี
ปลดหนี้ไม่ทันท่าน
มีคนในบ้านเขาก็นับถือเหมือนกันครับ
แต่นับถือหลวงปู่ถามจริงมีประสบการณ์ไหมกับตัวเองที่แบบว่าเจอกับตัวเองมีก่อนสอบ
ก่อนจะไปแข่งก่อนจะสอบก่อน
อ๋อแสดงว่าเราต้องแข่งอะไร
วงดนตรีครับ
แข่งวงดนตรีมาไหว้หลวงปู่ขอพรเด็กรุ่นใหม่ๆที่เป็นยุคโซเชียลแบบนี้เฮ้ยตะกี้เขาปฏิบัติเขาไหว้เขามีความนับถือจริงเอาพระจากในคอไปวางตรงหน้าตักแล้วคงสื่อสารแบบอธิษฐานนั่นแหละผมเชื่อว่าเอาแล้วทำแบบนี้บ่อยไหม
ทำแบบนี้ทุกครั้งครับ
ทุกครั้งที่มาที่นี่
ครับ
ถามว่าถ้าวันนี้หลวงปู่ยังนั่งอยู่แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้สอบถามได้มีความนู่นนี่นั่นได้เสวนาได้สนทนาธรรมจริงๆแสดงว่าสวดมนต์มาถามจริง
ใช่ สวดมนต์ก่อนนอนทุกวันเลย
สวดบทไหนเป็นหลัก
บูรพา
ดูพระอาจารย์
สิบทิศนะครับ
บุรพาสิบทิศนะฮะ
ครับผม แล้วก็คาถาหลวงปู่ท่าน
แล้วก็ คาถาหลวงปู่ถามจริงจำได้ปะ
จำได้แต่ท่อนพุทโธสัพพัญญุตญาโนมหาชนานุกัมปโกสุขีภวันตุเมติ
โอ้สุดยอด ผมแค่รู้สึกว่าตะเกียบพี่เพิ่งไปซื้อพระที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทันหลวงปู่อยู่หน้าปากซอยเขาเรียกพี่ไปซื้อพระพี่ได้พระหลวงปู่มาชุดหนึ่งอันนี้พูดตรงๆซึ่งเฮียคนตะเกียบทันพี่ได้พระหลวงปู่มาชุดหนึ่งอันนี้ตรงๆเลยนะ
ครับ
ยังไม่มีของหลวงปู่ใช่ปะ
ที่อย่างเลย
ที่ทันหลวงปู่มีปะอ่ะฝากถือหน่อยตะเกียบผมเพิ่งเช่ามาเป็นสภาพไม่สวยเช่ามาจากคุณลุงหลักพัน
ไม่มี
ผมแค่รู้สึกว่าหลวงปู่คงต้องให้ผมสื่อสารอะไรกับน้องเขาแล้ววันนี้ผมให้น้องจริงๆเป็นน้องเป็น
ผมครับ
หนึ่งในร้อยอ่ะใน100คนน่ะมีแบบนี้1คนเฮ้ยคุณมาถูกทางแล้วผมพูดตรงๆถ้าคุณสวดมนต์ได้ขนาดนี้นะก่อนที่จะทำงานใหญ่ๆกิจการใหญ่ๆอะไรต่างๆคุณสวดก่อนอาราธนาบารมีตั้งจิตดีๆทุกอย่างที่วันนี้มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญวันนี้ที่ผมไหว้อยู่แล้วคุณมานั่งบีบแขนหลวงปู่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผมมาเห็นวันนี้ผมแค่ตั้งจิตว่าผมจะมาไหว้นะผมตะกี้ผมไปหาศิษย์หลวงปู่มานะในวันนี้ถามว่าก็มีส่วนหนึ่งที่ดีชีวิตดีขึ้นมาได้พูดตรงๆก็เพราะบารมีหลวงปู่และอีกหลายๆองค์ที่นับถือดีใจที่ได้มาเจอแล้วก็ยินดีที่จะให้ด้วยความสัตย์จริง วัตถุมงคลชิ้นนี้องค์นี้เป็นของหลวงปู่ที่ทันผมการันตีซื้อมาผมตั้งใจที่จะเช่าแล้วก็วันนี้เห็นเกิดคนที่ศรัทธาจริงๆแล้วน้องก็ยังเด็กก็คงไม่มีปัจจัยที่จะไปเช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ฝากน้องตรงไว้ด้วยนะครับวงโยธวาทิตโรงเรียนอะไรนะฮะ
ครับ วัดประดู่ในทรงธรรมครับ
โอเคยังไงพบกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ